สำหรับใครที่อยากไปเรียนแลกเปลี่ยนวันนี้เรามีข่าวมาฝากกันครับกับโครงการเยาวชน AFS เพื่อการศึกษาและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติระยะหนึ่งปีรุ่นที่ หกสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสิ่งที่ได้รับจากการเป็นแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็จะได้ทั้งการค้นหาตัวเองเปิดโลกทัศน์และก็ได้เรียนรู้โลกที่แตกต่างมีทักษะการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นพัฒนาทักษะภาษาและการสื่อสารเรียนรู้ที่จะปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าแสดงออกมีความรับผิดชอบมากขึ้นรู้จักการวางแผนการใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบขึ้นมีความอดทนสูงขึ้นได้มิตรภาพจากเพื่อนและครอบครัวต่างแดนถ้าน้องๆคนไหนสนใจแล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AFS ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสี่ และสอบข้อเขียนแบบออนไลน์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ ครับ